ทำผมลอนสวยไม่ต้องใช้ความร้อน ต้องใช้ตัวช่วยอย่างนี้ โรลม้วนผมฟองน้ำ และน้ำสะอาด หลีกเลี่ยงเส้นผมถูกทำร้ายจากความร้อน ซึ่งทำให้เส้นผมอ่อนแอ เห็นไหมคะ ผมเป็นลอนสวยแล้ว ทำตามทิปส์แล้วอย่าลืมดูแลผมด้วย Dove Hair Fall Rescue นะคะ